ตรงนี้เป็นศูนย์พยาบาล นี่มีตู้ต่อบิลสองตู้เลยนะไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เออวันนี้ของครบนะเอาขาดขาดบ้างเหมือนกัน นะ ศูนย์พยาบาลเมืองมหาสารคาม ตรงนี้เป็นศูนย์วัดสามัคคี นี่ คนที่นี่ตื่นเช้ามากนะ เราว่าเรา มาตอนเช้านี่เขาจะเปิดกันหรือยังปรากฏว่าเปิดแล้วมีคนมานั่งรอแล้ว บรรยากาศเช้าวันศุกร์ ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ ที่เนี่ย เราก็จะเห็น ตรงนี้เป็นศูนย์ราชการ ศูนย์รวมของศูนย์ราชการอยู่ตรงนี้ในเมืองแต่ก็มีที่ย้ายออกไปอยู่ข้างนอก บ้างแล้วที่ย้ายออกไป เดี๋ยวดู ก็มีการพัฒนาเจริญขึ้นเยอะ สำนักงานพยาบาลจังหวัด